ภายในลานฝึกตระกูลหลง เด็กหนุ่มวัย สิบสาม ปีที่ชื่อ หลงอวี่หลง ยืนสงบนิ่งอยู่มุมหนึ่ง แม้ชีวิตใหม่จะเพิ่งเริ่ม แต่เขาก็ยังมีความทรงจำของปรมาจารย์โอสถผู้ยิ่งใหญ่ในชาติที่แล้ว แม้ร่างกายนี้ยังอ่อนแอ แต่สายตาเฉียบคมยิ่ง ดังผู้ผ่านโลกมาหลายร้อยปี วันนี้เป็นวันแจกทรัพยากรเลื่อนระดับขั้นนักยุทธของเหล่าเด็กตระกูลหลง ทุกคนตื่นเต้น ยิ้มร่ากันทั่วหน้า ยกเว้นคนหนึ่ง ฮึ ไอเด็กอ่อนอย่างเจ้านี่ ให้ทรัพยากรไปก็เปลืองของ เสียงของหลงอยู่เฟิง หลานคนโปรดของผู้อาวุโสหก ดังลั่น เขามองหลงอวี่หลงตั้งแต่หัวจรดเท้า สีหน้าเต็มไปด้วยการดูถูก ทำให้เด็กๆรอบๆ หัวเราะเยาะเป็นทอดๆ แต่หลงอวี่หลงกลับไม่โกรธ เพียงยิ้มบางๆ เหมือนไม่สนใจ ผู้อาวุโสที่คุมพิธีเห็นสีหน้าและท่าทีของหลงอยู่เฟิง จึงทำเสียงเข้ม หลงอวี่หลง แม้ร่างกายของเจ้าอ่อนแอ แต่ก็มิใช่ว่าไร้สิทธิ์รับทรัพยากร และ แล้วทันใดนั้น ถุงผ้าสีฟ้า เรืองแสงที่ประกอบด้วยสมุนไพรและผลึกพลังวิญญาณระดับต้น ก็ถูกส่งให้หลงอวี่หลง เด็กคนอื่นตะลึงกันไปหมด เหตุผลที่หลงอวี่หลงได้ถุงนี้ เพราะผู้อาวุโสใหญ่สังเกตเห็นรอยสัญลักษณ์ประหลาด ที่หน้าอกของหลงอวี่หลงเมื่อครั้งยังเป็นทารก และคิดว่าอาจมีพรสวรรค์ที่ซ่อนเร้น หลงอยู่เฟิงกัดฟันแน่น ของแบบนี้เจ้าไม่คู่ควร เอามา หลงหยูเฟิงก้าวออกมาข้างหน้า ท่าทางอวดดีเต็มขั้น ถ้าเจ้าชนะข้า เจ้าก็ได้ทรัพยากรพวกนี้ไป แต่ถ้าแพ้ก็จงคุกเข่าคืนของที่ไม่ควรได้ เด็กตระกูลหลงหลายสิบคนรุมล้อม เสียงฮือฮาดังไปทั่วลาน ไม่มีใครคิดว่า หลงอวีหลงจะรับคำท้า แต่ ได้สิ เขาพูดเสียงเรียบ เสียงคนดูถึงกับเงียบกริบ หลงอยู่เฟิงหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เจ้ากล้าจริงหรือ อย่าคิดว่าพลังของเจ้าที่ฝึกมาไม่ถึงครึ่งของข้าจะทำอะไรได้ หลงอวีหลงยืนนิ่ง แต่ลมหายใจของเขาค่อยๆเปลี่ยน ราวกับมีแรงสั่นสะเทือนบางอย่างจากภายใน ลานฝึกสั่นเล็กน้อย ใบไม้รอบตัวพลันลอยขึ้นเบาๆ เด็กๆตาโต นั่นมัน พลังปราณ แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะตกใจจนสุด หลงอวีหลง ยกคางขึ้นเล็กน้อย พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่ทรงพลัง อย่าหาว่าข้าไม่เตือน เพราะถ้าข้าเริ่มลงมือแล้ว จะไม่มีคำว่าเบามือ สีหน้าของหลงหยูเฟิงเริ่มซีด เขาไม่รู้เลยว่า เด็กตรงหน้า คือผู้ที่ในอดีตเคยเป็นปรมาจารย์โอสถระดับสูง ที่ตบเซียนให้กระเด็นได้ในหมัดเดียว หลงอวี่หลง สีหน้าเรียบเฉย เขาไม่ได้แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อย เหมือนมองหลงหยูเฟิงเป็นแค่อากาศ หลงหยูเฟิงกัดฟันแน่น เส้นเลือดขึ้นที่ขมับ เจ้ากล้าเมินข้า ถ้าเช่นนั้น อย่าหาว่าข้ารังแกเจ้าละกัน หลงอวี่หลง ขยับสายตาเพียงเล็กน้อย เจ้าแน่ใจหรือ ข้ายังไม่อยากทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บโดยไม่จำเป็น คำพูดนั้นเหมือนค้อนฟาดลงกลางศักดิ์ศรีของหยูเฟิง เขาคำรามออกมา หุบปากแล้ว ตายไปซะ หลงหยูเฟิงพุ่งเข้าใส่ด้วยหมัดเต็มแรง ความเร็วของเขาทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย หมัดแรกฟาดอากาศ แทบชนหน้าอวี่หลง แต่อวี่หลงขยับเท้าเบาๆ ก็หลบได้ราวกับรู้ล่วงหน้า เจ้าหลบไปได้อย่างไร หลงหยูเฟิงกัดฟัน พุ่งหมัดที่สอง หมัดที่สาม หมัดที่สี่ แต่ทุกครั้งอวี่หลงเอียงตัว หันหลบ หมุนเท้าอย่างสง่างาม ราวกับพลังที่หายไปหลายชีวิตกำลังค่อยๆตื่นขึ้น ผู้ชมเริ่มพึมพำ ทำไมหลงอวี่หลงถึงหลบได้หมด หยูเฟิงตั้งหากที่ดูเป็นฝ่ายถูกเล่นงาน
หลงหยูเฟิงโกรธสุดขีด ใส่แรงทั้งหมดในหมัดตรงสุดท้าย ออร่าพลังปรากฏบนแขนเขารางๆ แต่อวีหลงยกมือขึ้นเบาๆ แล้วโชกเข้าที่ข้อมือของหยูเฟิง ปึ๊ก แรงสะท้อนทำให้หยูเฟิงเสียหลัก หมุนตัวล้มพื้นดังตุ้ม หัวเข่าเสียดินจนเป็นรอยถลอกเลือดสิบ ลานฝึกเงียบกริบ หลงหยูเฟิงหน้าแดงก่ำด้วยความอับอาย เขาพยายามลุกขึ้น แต่แขนยังชาเพราะแรงสะท้อนเมื่อครู่ อวีหลงมองเขานิ่งๆ เจ้าบอกให้ข้าตั้งรับ ข้าก็ตั้งรับแล้วนะ เสียงหัวเราะเบาๆดังอยู่รอบลานฝึก หลงหยูเฟิงตัวสั่นด้วยความอายและโกรธ
หลงหยูเฟิงชี้หน้าหลงอวี่หลงทันที เจ้าโกง เจ้าต้องใช้กลโกง ไม่อย่างนั้นข้าไม่มีวันแพ้คนที่ไร้พรสวรรค์แบบเจ้าหรอก อวี่หลงยักไหล่อืม ถ้าเจ้าว่างนัก ก็ไปฟ้องผู้อาวุโสหกของเจ้าเถอะ ข้าไม่ห้าม หลงหยูเฟิงกัดฟัน ลุกขึ้นเซเซ แล้ววิ่งออกจากลาน ตะโกนไปตลอดทาง ข้าจะให้ท่านปู่ของข้าลงโทษเจ้าให้หนัก
ลานฝึกเงียบไปชั่วครู่ ก่อนทุกคนจะถอนหายใจ หลงอวี่หลง ดูเหมือนจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วจริง ๆ
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปให้มาดูกัน หากว่าใครชื่นชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง Indymovie Kids ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อให้ดูเร็วละกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย